บทเฝ้าเดี่ยวซีรีส์ 40 วันในชุมชนแห่งความรัก วันนี้เป็นวันที่ 11 แล้วนะครับ หัวข้อพระคัมภีร์วันนี้สำหรับใคร่ครวญและสนทนากับพระเจ้าก็คือ โรมบทที่ 12 ข้อ 16 จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อย่าใฝ่สูง แต่ยอมสมาคมกับคนต่ำต้อย และอย่าถือว่าตัวฉลาด พี่น้องที่รักครับจากพระคัมภีร์ข้อนี้ท่านอาจารย์เปาโล กำลังแนะนำคริสเตียนให้รู้วิธีเป็นมิตรกับทุกคนนะครับ คือให้มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อย่ามักใหญ่ใฝ่สูง แล้วก็อย่าถือว่า ตัวเอง ดีกว่าคนอื่น อย่าถือตัวเจ้ายศเจ้าอย่าง ให้ถ่อมใจ ที่จะคบหาสมาคม กับคนที่ต่ำต้อยอ่อนแอกว่านะครับ พี่น้องครับคุณทราบไหมครับว่าถ้าคุณเป็นคริสเตียน พระเจ้าต้องการให้คุณเป็นมิตรกับหรือเป็นเพื่อนกับทุกคนนะครับ ไม่ใช่แค่ กับพี่น้องคริสเตียนด้วยกันเท่านั้น ดังนั้นอย่าจำกัดตัวคุณเอง แล้วก็คบหาสมาคมแต่กับคนในโบสถ์ ซึ่งมีความเชื่อเดียวกับคุณเท่านั้น แต่ให้เป็นเพื่อน กับชาวพุทธ อิสลาม หรือฮินดูด้วยนะครับ 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 20 กล่าวว่า ถ้าคุณเป็นคริสเตียน คุณก็เป็นทูตของพระคริสต์นะครับ ความหมายก็คือ คำว่าทูตนี้หมายถึงคุณเป็น ตัวแทนของพระเยซูนะครับ ในการเข้าถึงชีวิตคนอื่นๆ ที่เขายังไม่รู้จักกับพระองค์ พี่น้องครับคุณทราบไหมครับว่า เมื่อพวกฟาริสีซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีความเชื่อ แตกต่างจาก คริสเตียน พวกเขามาถามสาวกของพระเยซูว่า ทำไมอาจารย์ของพวกท่านจึงคุกคีกินดื่มกับคนไม่ดี คนน่ารังเกียจเช่นคนเก็บภาษีขี้โกงหรือหญิงโสเภณี พระเยซูก็ตอบกลับไปว่า คนเจ็บป่วยต้องการหมอ แต่คนสบายดีไม่ต้องการ ด้วยว่าเราไม่ได้มาบังเกิดในโลก เพื่อช่วยคนที่เห็นว่าตัวเองเป็นคนดี แต่เรามาช่วยคนที่พวกท่านเห็นว่าเป็นคนไม่ดี ปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่ 9 ข้อ 10 ถึง 13 นะครับ และก็ในลูกาบทที่ 19 ข้อ 7 ก็จะเห็นว่า พระเยซูไม่ได้แคร์เลยนะครับว่า ใครๆจะมองพระองค์อย่างไร พระเยซูไม่แคร์ว่าผู้คน จะนินทากล่าวหาว่าพระองค์เป็นเพื่อนกับคนบาปคนที่สังคมรังเกียจ เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะว่าพระองค์กำลังมั่นใจว่าพระองค์ ได้ทำในสิ่งที่พระบิดามอบหมายให้ทำ ก็คือชักนำผู้คน จำนวนมากให้กลับมามีความสัมพันธ์อันดี กับพระเจ้านะครับ แต่พี่น้องครับคุณรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกในยุคปัจจุบัน คือคริสเตียนเราก็ไม่ค่อยจะทำตามพระเยซูในเรื่องนี้นะครับ มีคริสเตียนจำนวนมากแยกตัวออกจากคนที่มีความเชื่อแตกต่างกันกับเขา คนที่มีความเชื่อ ต่าง ศาสนากัน กับคริสเตียนนะครับ คือ คริสเตียนจำนวนมากก็ตัดขาดการเชื่อมต่อสัมพันธ์ กับคนต่างความเชื่อ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคริสเตียน มาหลายปีแล้ว และคุณเริ่มรู้สึกว่า คุณกำลังมีเพื่อนชาวพุทธน้อยลงเรื่อย ไปเรื่อยๆนะครับ และรอบตัวคุณก็มีแต่เพื่อนคริสเตียน นั่นก็แปลว่าการเฝ้าเดี่ยวในวันนี้พระเจ้ากำลังจะบอกให้คุณต้องกลับใจใหม่แล้วล่ะครับ เพราะว่าสาวกแท้ของพระเยซู จะเลียนแบบทำตามพระเยซู ซึ่งรวมถึงการคบค้าสมาคมกับคนบาปคนต่างความเชื่อด้วยนะครับ พี่น้องที่รักพระเยซูเป็นแบบอย่างแก่เราการเป็นพยานถึงพระเจ้านั้น พระองค์จะเริ่มต้นด้วยการสร้างมิตรภาพก่อน เข้าถึงผู้คนต่างความเชื่อ ด้วยการให้ความช่วยเหลือแบ่งปันก่อน โดยไม่ถือตัว เจ้ายศเจ้าอย่างหรือคิดว่าพระองค์ดีกว่าใครๆเพราะพระองค์เป็นถึงพระบุตรของพระเจ้า แต่ไม่เลยนะครับพระองค์ทรงถ่มพระทัย คบหากับคนทุกประเภท เมื่อผู้คนได้สัมผัสถึงความรักและมิตรภาพที่จริงใจแล้ว พวกเขาก็เปิดใจตอบสนองต่อข่าวประเสริฐได้อย่างง่ายดาย พี่น้องครับคุณรู้ไหมครับว่าผู้คนเขาไม่สนใจหรอกนะครับว่า คุณเก่งหรือมีความรู้ในพระคัมภีร์มากแค่ไหน แต่เขาจะสนใจว่า คุณรักและเอาใจใส่ชีวิตของเขามากเพียงใดต่างหาก มนุษย์ทุกคนก็ล้วนแสวงหามิตรภาพที่จริงใจและลึกซึ้ง จริงไหมครับโดยเฉพาะในสังคมยุคดิจิตอลนี้ ดังนั้นเราควรทำให้คริสตจักรหรือกลุ่มเซลล์ของเรา กลายเป็นสถานที่ที่พวกเขา จะได้พบกับมิตรภาพที่จริงใจ ไม่ใช่ว่า เขาจะมีความเชื่อในศาสนา อื่นๆที่ไม่ตรงกับเราก็ไม่สนใจเขาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อาเมนไหมครับพี่น้อง ใน1โครินธ์บทที่9ข้อ21ถึง23ท่านอาจารย์เปาโลให้คำแนะนำคริสเตียนว่า เราควรมองหาโอกาสแสดงการยอมรับแสดงความเข้าอกเข้าใจคนต่างความเชื่อต่างศาสนาด้วยท่าทีที่เป็นมิตรอย่างจริงใจซะก่อน จากนั้นเมื่อเขาเปิดใจต่อเราแล้วเราจึงสามารถที่จะเป็นพยานและประกาศข่าวประเสริฐกับเขาได้ในภายหลัง พี่น้องครับการพยายามประกาศข่าวประเสริฐโดยปราศจากท่าทีที่เป็นมิตร ก็ล้วนส่งผลให้ผู้คนเกิดความขุ่นเคืองและต่อต้าน พี่น้องครับ เขาควรจะได้รับความรัก ของพระเจ้าที่ปราศจากเงื่อนไข จากคุณก่อน เป็นความรักที่สุภาพอ่อนโยน เต็มเปี่ยมด้วยความปรารถนาดี ที่หลั่งไหลออกมาจากคุณโดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ภายในตัวคุณซะก่อนนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะมีโอกาสทำให้เขาเปิดใจยอมรับในสิ่งที่คุณพูดได้อย่างง่ายๆ ในยอห์นบทที่ 4 ข้อ 4 ถึง 26 เมื่อพระเยซู มีโอกาสได้สนทนากับหญิงสมาเรียที่บ่อน้ำ ซึ่งต่างความเชื่อกับพระองค์ เพราะว่าเธอไม่ใช่ชาวยิวเหมือนพระองค์นะครับ พระเยซูก็เริ่มต้นจากการสร้างมิตรภาพก่อนเลย คือพูดจาทำให้เธอรู้สึกสบายใจ ที่จะได้คุยกับพระองค์ก่อน ไม่ใช่จู่ๆก็ประณามความบาปของเธอที่มีสามีมาแล้ว5 คน การทำเช่นนี้จึงเป็นผลให้ เธอได้กลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างถูกต้อง เพราะว่าพระองค์เริ่มต้นจาก การแสดงออกถึงมิตรภาพก่อนนะครับ ดังนั้นพวกเราคริสเตียนชาวไทยก็ควรมีความเข้าใจ เพื่อนๆชาวไทยของเราด้วยกัน เพราะว่าชาวไทยส่วนใหญ่ ก็ล้วนเป็นชาวพุทธนะครับ เราอาจจะไม่เห็นด้วยในวิถีชีวิตและความเชื่อ ของชาวพุทธที่ไปกราบไหว้รูปปั้น ที่ปั้นจากดิน แต่เราไม่ควรจะไปรังเกียจพฤติกรรมของพวกเขานะครับ เราควรรักในแบบที่พระเจ้าทรงรักเขา และไม่ปฏิเสธที่จะเป็นเพื่อนกับพวกเขานะครับ ในยอห์นบทที่3ข้อ16จะเห็นว่าพระเจ้าทรงรักชาวโลกทุกคน ไม่ใช่รักแต่เฉพาะคริสเตียนที่เชื่อพระเยซูเท่านั้น พระเจ้าต้องการใช้คุณ ที่เป็นคริสเตียนไปนำชาวโลกทั้งหลายที่ยัง ไม่รู้จักความรักของพระองค์ ให้กลับมามีความสัมพันธ์ อันดีกับพระองค์เพื่อจะได้รับการอวยพรจากพระองค์นะครับ พี่น้องที่รักมีคำแนะนำในการสร้างมิตรภาพกับชาวพุทธหรือคนต่างความเชื่อกับคุณ3วิธีใหญ่ๆ ก็คือข้อแรก ในโคโลสีบทที่4ข้อ6ท่านอาจารย์เปาโลแนะนำว่า คุณควรจะสุภาพอ่อนโยน ต่อคนต่างความเชื่อกับคุณ อย่าแข็งกระด้างก้าวร้าว ควรใช้คำพูดที่ประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอ ปรุงด้วยเกลือให้มีรส คือ พูดจาให้ อ่อนหวาน และเต็มเปี่ยมด้วยมิตรภาพ กับคนต่างความเชื่อของคุณนะครับ ข้อ 2 คุณควรยอมสละเวลาคลุกคลีกับเขาบ่อยๆ เพื่อให้เกิดความสนิทสนมคุ้นเคยกัน บางทีคุณอาจจะต้องไปใช้เวลากับเขาที่วัดด้วยนะครับ ข้อ 3 ในโรมบทที่ 12 ข้อ 9 เปาโลแนะนำว่าคุณควรปฏิบัติต่อเขาด้วยความรักความปรารถนาดีอย่างจริงใจ ไม่ใช่คบหาสมาคมเพียงเพื่อหวังผลให้เขามารับเชื่อพระเยซูเหมือนคุณเท่านั้น พอเขารับเชื่อแล้วก็ทิ้งเขาไป ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ประเด็นสำคัญเพื่อการใคร่ครวญในวันนี้ก็คือ จงรักชาวโลกทุกคนบนโลกใบนี้ แต่อย่ารักในค่านิยมใดๆของชาวโลก อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ